สร้างเสริมเติมความรู้ สวัสดีค่ะนักศึกษาคะสวัสดีนักเรียนในระบบโรงเรียนสวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านด้วย รายการสร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทยดิฉันพนอธรรมเนียมอินกลับมาพบกับท่านเป็นประจำทุกๆเสาร์อาทิตย์เวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม เพื่อจะช่วยกันสรุปทบทวนภาษาไทยให้กันและกันวิทยากรที่กรุณามาให้ความรู้กับเราชวนเราคิดวิเคราะห์และทบทวนความทรงจำก็คืออาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมค่ะอาจารย์มีอะไรมาฝากเราบ้างขอเชิญพบกับอาจารย์เลยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอครับนักศึกษากศนนักเรียนในระบบโรงเรียนและผู้ฟังที่เคารพรักนะครับเราพยายามจะไปเลือกหาประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวันอาจจะพบในหนังสือพิมพ์บ้างฟังจากข่าวสารในวิทยุหรือโทรทัศน์บ้างหรือว่าในหนังสือพิมพ์อะไรก็ตามแต่แล้วเราก็เอามาลองวิเคราะห์กันดูเพราะว่าเราไม่สามารถจะเดาใจผู้ออกข้อสอบได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
ว่าจะออกทำนองไหน สู้เราใช้วิธีเจาะให้ลึกในแต่ละเรื่องให้เข้าใจอย่างชัดเจนคราวนี้ข้อสอบไม่ว่าจะออกมาหน้าตาแบบไหนผมเชื่อว่านักศึกษากศนหรือว่านักเรียนในระบบโรงเรียนก็คงทำได้นะครับ
ค่ะก่อนที่เราจะไปชวนนักศึกษาและคุณผู้ฟังคิดวิเคราะห์ดูข้อความที่อาจารย์เตรียมมา เราตอบไปรษณียบัตรของคุณกนกเทียนเกษมกันก่อนนะคะ
ครับ
เชิญอาจารย์เลยค่ะเพราะว่าครั้งนี้คุณกนกเรียนครูใจเด็ดก่อน <laughs> ดิฉันเหมือนเกี่ยง
ขอบพระคุณครับเป็นไปรษณียบัตรนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมซึ่งผูกพันกับเรามานานเลยนะครับเรียนครูใจเด็ดและครูพนอที่เคารพและนับถือ ผมยังคงติดตามฟังรายการของครูอย่างสม่ำเสมอในจดหมายฉบับนี้ผมมีเรื่องเล่าให้ครูทั้งสองท่าน คือในระหว่างรายการของครู ก็มีผู้โดยสารขึ้นมาในรถของผมท่านผู้โดยสารอาจจะขึ้นมาสองหรือสามคนผู้โดยสารท่านมีเรื่องสนทนาของท่านอยู่แต่พอนั่งมาสักสองสามนาทีผู้โดยสารท่านก็จะทราบว่าผมฟังรายการอะไรอยู่ ท่านก็หยุดการสนทนาของท่านแล้วฟังครูทั้งสองท่านอย่างตั้งใจ บางท่านก็จะบอกว่าช่วยเพิ่มเสียงให้หน่อย ซึ่งผู้โดยสารลักษณะนี้มีมากประมาณร้อยละเก้าสิบห้าท่านจะนั่งฟังโดยไม่สนทนาเรื่องอื่น แถมบางท่านยังถามว่า คนขับฟังสถานีอะไรอยู่ ผมก็มีเรื่องเล่าให้ครูทั้งสองทราบและผมเองนั้นติดตามฟังครูตลอดเพราะครูทั้งสองท่านสอนสนุกมีเสียงหัวเราะ ฟังแล้วรู้สึกเรียนแบบสบายๆขอแสดงความเคารพและนับถือนายกนกเทียนเกษมผู้ขับรถแท็กซี่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
ขอบพระคุณนะคะ คุณกนกเทียนเกษมจากซอยสามกำนันอำเภอเมืองปทุมธานี นี่คือกำลังใจสำหรับอาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอม ดิฉันพนอธรรมเนียมอินและคณะผู้จัดทำของสถานีวิทยุศึกษาของเรานะคะ
ครับ
เราสองคนกังวลใจตั้งแต่ได้รับมอบหมายแล้วล่ะค่ะ โดยเฉพาะดิฉันนะคะ ตั้งแต่ได้รับคำสั่งก็เอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะ ที่จะสร้างเสริมเติมความรู้ แล้วให้ผู้ฟังได้รับประโยชน์จริงๆ
อืม
พอได้รับจดหมายและไปรษณียบัตรจากแฟนๆรายการหลายๆท่าน ทั้งที่แจ้งผลการรับฟัง ทั้งที่มีเรื่องแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เช่นคุณชลัมพัทรารมและท่านอื่นๆ ทั้งคนที่คอยกระเซ้าเย้าแหย่ แล้วก็ให้เรามีโจทย์มีเรื่องขบคิดต้องตอบนานๆครั้งหนึ่ง อย่างคุณมังชงน แห่งบ้านห้องลำพูน หรือแฟนๆรายการท่านอื่นนะคะ เราก็มีความสุขแล้วก็สบายใจนะคะ เมื่อวันก่อนคุณวิมลก็โทรศัพท์มาค่ะอาจารย์ใจเดช
ครับ
ก็บอกว่ายังฟังรายการเราอยู่ ถึงแม้ว่าบางทีได้ฟังบ้าง ไม่ได้ฟังบ้างอะนะคะ เพราะว่าก็มีธุระที่จะต้องขับรถออกไปข้างนอกบ้าง แต่เมื่อไหร่ช่วงเวลาที่ขับรถออกไปนี่แหละ ได้ฟังเราเต็มที่หน่อย
ครับ
ขอบคุณสำหรับแฟนๆรายการทุกท่านที่ส่งข้อคิดความเห็นนะคะ แจ้งผลการรับฟังเรามา และเราสองคนก็หวังใจนะคะว่าผู้โดยสารของคุณกนกเทียนเกษม ก็จะฟังรายการเราต่อๆต่อๆและช่วยบอกต่อๆกันไปว่าสถานีวิทยุศึกษาของสำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการนั้น จัดรายการเพื่อแฟนๆทุกกลุ่มเป้าหมายที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เอ เอ็ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด True Vision ช่อง อาร์ สามสิบสอง และที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต ค่ะ
ครับอาจารย์พนอครับ
ค่ะ
ตรงนี้อยากจะฝากเป็นข้อคิดสักนิดหนึ่งนะครับว่าคือผมไม่อยากให้นักศึกษากศน.ก็ดีหรือนักเรียนระบบโรงเรียนหรือผู้ฟังก็ดีมองว่าเรามาสอนความรู้
ค่ะ
เราจะใช้วิธีแลกเปลี่ยนผมใช้คำว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้และขณะนี้เป็นปัญหาที่ค่อนข้างหนักใจสำหรับครูภาษาไทยหลายคนทีเดียวที่สอนอยู่ในระบบโรงเรียนเนี่ยครับอาจารย์พนอขณะนี้เป็นข่าวฮือฮามากเรื่องเด็กนักเรียนโรงเรียนหนึ่งเขียนเลขเจ็ดไทยเนี่ยนะครับแล้วก็อ่านว่า A จอดอเจ็ด A บวกจอจานและบวกดอเด็ก
ค่ะ
ลูกศิษย์ก็มาถามว่าอาจารย์อย่างนี้ถูกหรือผิด ผมก็บอกว่าเวลาเราอ่านเนี่ยเราอ่านแจกลูกใช่ไหมครับ
ค่ะ
อย่างคำว่าเจ็ดอย่างเงี้ยอาจารย์พนอก็จะย้ำเสมอทุกครั้งคำใดก็ตามที่อาจารย์กังวลว่านักศึกษาอาจจะเขียนไม่ถูกคือไม่ได้หมายความว่าเราจะไปเก่งกว่าหรืออะไรแต่ว่าอาจารย์จะย้ำให้ตลอดเวลาเนี่ยนะครับอันนั้นคือการอ่านแบบแจกลูกอาจารย์ก็มักจะบอกว่าเจ็ดจอจานสระเอดอเด็กแล้วก็เปลี่ยนรูปสระอะเป็นไม้ไต่คู ก็เป็นคำว่าเจ็ดอาจารย์จะอ่านแจกลูกให้ตลอดเวลา ตรงนี้แหละคือการแจกลูกเวลาอ่านแต่เวลาเขียนเราจะแจกลูกอีกแบบนึงต้องแยกจากกันให้ออกนะครับไม่ใช่ว่าเวลาเราอ่านแล้วเราแจกลูกตามแบบการเขียนมันจะทำให้เด็กเนี่ยไม่รู้จักเสียงสระอย่างเช่นเลขเจ็ดเมื่อสักครู่เนี้ย A จอดอเห็นไหมครับเด็กจะว่าเนี่ยมาจากสระเอซึ่งมันไม่ใช่คำว่าเจ็ดไม่ใช่มาจากสระเอถูกไหมครับ
ค่ะ
เป็นตัวอย่างซึ่งเราเห็นได้ชัดเจนเพราะฉะนั้นพอมีนักศึกษามาถามผมก็จะบอกว่าภาษาไทยเราเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคนเนี่ยพยายามที่จะหาวิธีการให้เร็วขึ้นย่อขึ้นเพื่อให้สะดวกในการเรียนรู้แต่บางทีมันก็ผิดไปจากของเดิมนะครับตรงนี้ครับอาจารย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการแจกลูกสะกดคำนะคะ ดิฉันก็ยังมองว่าเป็นเรื่องจำเป็นที่คุณครูยังควรจะสอนเด็กๆตั้งแต่เล็กๆให้เข้าใจเรื่องของรูปเพื่อที่จะเกิดประโยชน์ในการเขียนและสอนการอ่านเพื่อที่จะเกิดประโยชน์ในการอ่านและฟังด้วย การสื่อสารไม่ว่าจะเป็นผู้รับสารหรือผู้ส่งสารก็ตามเนี่ยนะคะมันมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันและโดยเฉพาะในโลกทุกวันนี้หลายคนช่างแสนจะประหยัดเวลาและโน่นนี่นั่นเสียจนเสียคำเสียความและเสียความหมายไปด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากกันละค่ะ
ครับ
เมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะดิฉันก็มีโอกาสไปร่วมงานราชบัณฑิตยสถานสรรเสริญก็คือมอบรางวัลแก่คนเก่งราชบัณฑิตที่เป็นนักเรียนชั้นประถม
ครับ
มาประกวดกันจากทั่วประเทศดิฉันก็ดีใจนะคะที่โรงเรียนราษฎร์หลายๆโรงเนี่ยเขาตั้งอกตั้งใจสอนเด็กๆจนได้รางวัลที่หนึ่งที่สอง
ครับ
อย่างโรงเรียนบางโรงเรียนเนี่ยเข้ารอบสิบคนสุดท้ายทุกปีเลย
อืมครับ
อย่างโรงเรียนสุธีธรที่จังหวัดนครปฐมนี่ขึ้นรับรางวัลทุกปี
อื
เมื่อเด็กได้รับรางวัลผู้บริหารคือโรงเรียนก็ได้คุณครูผู้ฝึกสอนก็ได้ด้วย
ม ครับ
แล้วเขาก็มีการมอบรางวัลให้นักแสดงละครโทรทัศน์ฝ่ายชายฝ่ายหญิงที่เป็นตัวเอกตัวประกอบแล้วก็ผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์แต่ว่าไม่มีวิทยุนะคะอาจารย์เจเด็ด
ครับ ครับ
ก็มีการมอบรางวัลกันเป็นประจำทุกปีปีนี้ก็เป็นปีที่แปดแล้วใช้ชื่อล่าสุดว่ารางวัลราชบัณฑิตยสถานสรรเสริญแต่เนื่องจากว่าขณะนี้ราชบัณฑิตยสถานได้กลับไปใช้ชื่อเดิมคือราชบัณฑิตยสภาเรียบร้อยแล้วชื่อรางวัลนี้ปีหน้าอาจจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรก็คงจะต้องติดตามกันนะคะ
อืม ครับตรงนี้นะครับอาจารย์พนอครับพอดี ผมได้มีโอกาสคุยกับเด็กๆหลายคนเกี่ยวกับเรื่องของสื่ออาจารย์พนออยู่ตรงนี้พอดีเลยเราเราพูดถึงประสิทธิภาพของสื่อนะครับ
ค่ะ
คือถึงแม้ว่าโทรทัศน์เนี่ยจะมีภาพให้เห็นมีการเคลื่อนไหวคือดึงดูดได้มากกว่าก็จริงนะครับแต่ว่ายังคงไปไม่ทั่วถูกไหมครับ
ค่ะ
ขออภัยครับเวลาไปทำไร่ไถนาไปประกอบอาชีพอะไรก็ตามแต่เนี่ยอาจารย์ยกทีวีไปไม่ได้
บางอาชีพเนี่ยเขาอนุญาตให้ฟังวิทยุได้นะคะแต่ถ้าคุณเปิดโทรทัศน์เนี่ยเจ้านายเขาก็ไม่ยินดีหรอกค่ะ
ครับ ใช่ครับนะคราวนี้ในเมื่อสื่อวิทยุเนี่ยเป็นสื่อที่กระจายสู่ผู้ฟังได้ได้มากแต่เรากลับไม่ค่อยได้ให้ความสนใจในเรื่องนี้นึกออกไหมครับ
<laughs> เข้าใจค่ะ
นะฮะเราจะได้ฟังชัดๆเลยก็คือถ่ายทอดจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเวลาเป็นข่าว
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องของความรู้นี่แทบจะไม่มีเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงแล้วก็ที่แทรกเนี่ยนะครับคือเราไม่ได้ตำหนิที่คุณแทรกเนี่ยบางทีคุณก็ไม่ได้แทรกจากองค์ความรู้ที่คุณมีหรือจากครูบาอาจารย์แต่คุณแทรกองค์ความรู้โดยการค้นจากอินเทอร์เน็ตผมก็ไม่ได้ตำหนิว่ามันถูกหรือผิดเพียงแต่ว่าคุณอาจจะดูไม่หลากหลายแล้วก็ยังไม่ได้ตรวจสอบที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะผลักดันในเรื่องนี้เหมือนกันว่าทำยังไงให้สื่อวิทยุเนี่ยกระจายออกไปโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของวิชาความรู้ซึ่งเข้าถึงทุกที่อาจารย์พนอครับตรงไหนก็ตามแต่เนี่ยวิทยุเรารับได้หมดนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ก่อนที่ตึกหลังนี้ก็เป็นที่ของวิทยุโรงเรียน
ครับ
ช่วยสอนและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาไปทั่วประเทศค่ะ
ครับ
แต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยบทบาทของเราก็เป็นเหลือแค่ปัจจุบันนี้
ครับ
<laughs> ก็ทำตามที่มีโอกาสจะทำนะคะ อาจารย์เจเด็ดแต่เราทำเต็มที่ค่ะ
ครับ อ่าได้ครับได้อ่าเรามาเรื่องของเราดีกว่านะครับ
ค่ะ
คราวที่แล้วนะครับผมพูดไปแล้วเรื่องของตัวอย่างประโยคความเดียวที่ซับซ้อนขอต่อนะครับขอต่อมีโจทย์ว่าอย่างนี้ครับความสามารถในการจับนกและหนูของฝ้ายเลื่องลือไปไกลความสามารถในการจับนกและหนูของฝ้ายเลื่องลือไปไกล
ค่ะ คุณผู้ฟังจดทันนะคะ
ครับ
ช่วงนี้ขอให้จดจริงๆนะคะ พอเวลาที่อาจารย์ใจเด็ดพาเราคิดวิเคราะห์แล้วเนี่ย เราจะได้ทั้งวงทั้งขีดทั้งทำเครื่องหมาย แล้วก็วิเคราะห์ได้ถูกต้อง ดิฉันทวนอีกครั้งนะคะ ความสามารถในการจับนกและหนูของฝ้าย เลื่องลือไปไกล โอ้โห แสดงว่าฝ้ายนี่เก่งนะคะ
ฝ้ายนี่อาจารย์พนอเดาๆสิครับว่าน่าจะเป็นอะไรครับ
น่าจะเป็นเด็กผู้หญิง
แล้วครับ
ค่ะ
ผิดแล้วครับ
ผิดเหรอคะ
ฝ้า ฝ้ายเป็นชื่อแมว
อ้าว
<laughs>
ว้าย ตายแล้ว
ฝ้ายเป็นชื่อแมวครับ
ดิฉันไม่คิดว่าฝ้ายจะเป็นชื่อแมวเลยนะคะ คุณผู้ฟังดิฉันสอบตก
<laughs> อาจารย์พนอครับถ้าเป็นคนนะครับไปจับนกเรื่องอะไรล่ะครับไปจับนกทำไม
นั่นน่ะสิคะ
ใช่ไหมฮะ
แหม โอ้ดิฉันเนี่ยค่ะ นักศึกษาคะ นี่คือตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะคะ คิดไม่ลึก พอเห็นฝ้ายปุ๊บนึกถึงหน้าเด็กผู้หญิง
นะ อ๋อครับ
<laughs> แต่ที่ไหนได้เป็นเจ้าแต้มไปซะแล้ว
ใช่ครับชื่อแมวนะครับ
อ้อแต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ดิฉันยังไม่ยอมแพ้ค่ะ แถวอยุธยาบ้านอาจารย์นะคะ ดิฉันเห็นสองข้างทางเขามีนกและหนูย่างขายนะคะ ฝ้ายอาจจะเป็นเด็กผู้หญิงที่ช่วยทางบ้านประกอบอาชีพ จับนกจับหนูขายก็ได้ค่ะ
<laughs> ฝ้ายเป็นชื่อแมวนะครับ ประโยคนี้นะครับ ทุกคนทราบแล้วว่าฝ้ายก็คือแมว แมวเนี่ยเก่งถูกไหมครับ เก่งในเรื่องของการจับนกและหนู แต่เราก็ใช้คำเสียสวยงามเลยหรูมากเลยว่าเป็นความสามารถ ความสามารถในการจับนกและหนูของฝ้าย เราไม่ได้แยกว่าเป็นความสามารถในการจับนกหนึ่งรายการ แล้วก็ความสามารถในการจับหนูหนึ่งรายการไม่ใช่ เรารวมหมดเลยนะครับ เป็นความสามารถในภาพรวม ความสามารถตรงนี้แหละที่มีภาคแสดงก็คืออะไรครับ ก็คือเรื่องลือ
เรื่องลือค่ะ เรื่องลือ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรื่องลือเนี่ยก็คือความสามารถใช่ไหมครับ
ค่ะ
ส่วนจะสามารถทำอะไรนั้นในประโยคนี้บอกว่าเป็นการจับนกและหนู เพราะฉะนั้นความสามารถเนี่ยจึงเป็นตัวประธาน เราเคยพูดถึงคำที่ขึ้นต้นด้วยการและความจะทำหน้าที่เป็นประธานในประโยค คราวนี้ความสามารถเนี่ยมีมากมายหลายอย่างเลย แต่ว่าในประโยคนี้เราพูดถึงความสามารถของฝ้ายในเรื่องของ
การจับนกและหนู
เพราะฉะนั้นในการจับนกและหนูของฝ้ายจึงเป็นส่วนขยายถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วนะครับ คราวนี้ความสามารถเป็นยังไงครับอาจารย์พนอ
มีกริยาคือเลื่องลือ
เรื่องลือ
ค่ะ
ถ้าหากว่าจบแค่เรื่องลือก็จบแล้วถูกไหมครับแต่ขณะนี้ก็ซับซ้อนถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซับซ้อนตรงไหนครับอาจารย์พนอ อยู่แค่เพียงภาคประธานถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็คือความสามารถแล้วก็ในการจับนกและหนูของฝ้ายนั่นคือภาคขยายถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าพอเป็นภาคแสดงเนี่ยอาจารย์พนอจะเห็นได้ว่ามีต่อไปอีกก็คืออะไร
ไปไกล
ไปไกลตรงนี้ก็ขยายเข้าไปอีก
ค่ะ ขยายเลื่องลือใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประโยคนี้พูดสั้นๆว่าความสามารถเรื่องลือแค่นี้แล้วเราจึงมาขยายให้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าเป็นความสามารถของฝ้ายในเรื่องของการ
จับนกและจับหนู
ครับเอาแล้วทำไมถึงไม่บอกว่าความสามารถของฝ้ายในการจับนกและหนูทำไมถึงใช้ว่าความสามารถในการจับนกและหนูของฝ้ายทราบไหมครับนักศึกษาลองนึกสิครับอาจารย์พนอลองช่วยแนะแนวทางหน่อยสิครับ
น่าจะเน้นให้เห็นความสามารถว่าด้านไหน
ถูกต้องครับ
แล้วจึงมาบอกว่าเป็นของใคร
ถูกต้อง ใช่ครับประโยคเนี่ยเราต้องการจะสื่อสารอะไรเราต้องการจะสื่อสารความสามารถใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ต้องเป็นความสามารถในเรื่องอะไรก่อนถูกไหมครับ
ค่ะ
ส่วนของใครก็เป็นส่วนขยายต่อมา
อาจารย์บอกเสมอว่าให้ความสำคัญกับอะไรก็จะอยู่ติดติดกันเป็นลำดับต้นๆ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นประโยคนี้ความสามารถเป็นตัวประธาน ในการจับนกและหนูของฝ้ายเป็นส่วนขยายประธานถูกไหมครับเรื่องลือเป็นกริยา
ค่ะ ค่ะ
ไปไกลเป็น
ขยายกริยาค่ะ
นี่แหละครับประโยคยาวๆก็สั้นได้โดยวิธีการอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ
นะครับ
แล้วนักศึกษาต้องไม่ลืมนะคะ บางครั้งเขาก็มีการละส่วนนู้นส่วนนี้ส่วนนั้นไปบ้าง ก็ยังถือว่าเป็นประโยคที่ฟังแล้วเข้าใจอ่านแล้วรู้เรื่องกันอยู่
ครับ
เชิญประโยคต่อไปดีไหมคะ
ได้ครับรบกวนอาจารย์พนอครับ
ดูเหมือนจะยาวค่ะ ดิฉันขออ่านให้นะคะ
ยาวครับ ขอบพระคุณครับ
นักศึกษาและคุณผู้ฟังจดนะคะ คณะกรรมการ ต่อต้านความอดอยาก คณะกรรมการต่อต้านความอดอยาก และขาดอาหาร ติดกันไปเลยนะคะ และขาดอาหาร ได้แจกจ่ายขนมปัง ได้แจกจ่ายขนมปัง ติดกันนะคะ โปรตีนสูง โปรตีนสูง แก่นักเรียนตามชนบท แก่นักเรียนตามชนบท ประโยคนี้ยาวเกือบบรรทัดว่า คณะกรรมการต่อต้านความอดอยากและขาดอาหาร ได้แจกจ่ายขนมปังโปรตีนสูง แก่นักเรียนตามชนบท จบค่ะ
ครับข้อนี้ผมไม่เฉลยผมให้อาจารย์พนอเฉลย
โอ้โห ดิฉันจะพยายามไม่พานักศึกษาและคุณผู้ฟังเคว้นะคะ
ไม่ครับไม่เขวเลยรับรองได้ว่าอาจารย์พนอสามารถบอกภาคประธานได้ชัดเจนและเป๊ะที่สุดเลยครับเชิญครับ
ประธานเหรอคะ
ครับประธาน
ก็ต้องเป็นคณะกรรมการ
ครับ
แล้วก็ขยายด้วยคณะกรรมการอะไร ก็คณะกรรมการต่อต้านความอดอยากและขาดอาหารค่ะ
คณะกรรมการนี้เขาต่อต้านจริงๆหรือเปล่าครับอาจารย์พนอ
เขาไม่ได้ต่อต้านนะคะ
เป็นแค่เพียงชื่อเขาถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะครับเอ๊ะเราเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วตอนไหนนะอาจารย์พนอครับ
ใช่ค่ะ อู้ยตั้งแต่โน่นเลยค่ะ เอ่อ อะไรนะคะแหล่งเพาะพันธุ์ปลา
แหล่งเพาะ แน่นะครับ
<laughs> นักศึกษาและคุณฟังจำแม่นค่ะ คือชื่อของคณะกรรมการยาวๆค่ะ
ใช่ครับนักศึกษาอย่าไปมองว่าคณะกรรมการทำหน้าที่
เขาลุกขึ้นมาทำหน้าที่หรือกริยาต่อต้าน
<laughs> ไม่ใช่
หาไม่ได้
น่าเอาละครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคณะกรรมการเป็นประธานแน่นอนเลยนะครับส่วนต่อต้านความอดอยากและขาดอาหารก็เป็นส่วนขยายประธานถูกไหมครับ
เป็นชื่อของคณะกรรมการชุดนี้
เอาละครับ อ้าวถามต่อครับว่าคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยชื่อนี้เขาทำอะไรครับ
แจกจ่าย
อ่าแจกจ่ายเราพบคำว่าแจกความจริงแจกก็พอถูกไหมครับ
แต่ว่าลักษณะอย่างเงี้ยแจกเฉยๆ มันดูได้ความไม่สละสลวยหรือไม่เห็นภาพกระมังคะ
อื
ก็เลยเป็นแจกจ่ายแล้วแถมมีตัวช่วยเป็นคำว่าได้มาอีกตัวหนึ่งด้วย
แสดงว่าต้องเป็นกลุ่มคำกริยาถูกไหมครับเราเคยพูดเรื่องนี้แล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
อาจารย์จำตัวอย่างได้ไหมนักศึกษาจำได้ไหมครับมานะอะไรนะฮะบากบั่นภาคเพียร
ค่ะ
ไม่ต้องแยกเป็นมานะ <laughs> ไม่ต้องแยกบากบั่นและภาคเพียรรวมทีเดียวเลย
ก็คือกลุ่มคำกริยาว่าได้แจกจ่าย
อ่า อ้าวได้แจกจ่าย
ก็คือแจกไปแล้วนั่นแหละ
ครับแจกจ่ายอะไรครับ
ขนมปัง
ตัวกรรมหลักจริงๆคือ
ขนมปัง
ขนมปังขนมปังอะไรครับอาจารย์พนอ
ขนมปังโปรตีนสูงคือทำให้รู้ว่าขนมปังชนิดนี้มีคุณสมบัติพิเศษอะไร
เพราะฉะนั้น ถูกต้อง โปรตีนสูงก็คือขยายใช่ไหมครับ
ขยายขนมปัง
อ่าขยายขนมปังเอาละ
อาจารย์คะ ถ้านักศึกษาถามว่าขนมเฉยๆได้ไหม ปังเป็นชื่อหรือเปล่า <laughs> คำนี้คงต้องเป็นขนมปังนะคะ
<laughs> เพราะอะไรครับอาจารย์พนอครับ
เพราะไม่งั้นทุกคนจะคิดเอ๊ะแล้วขนมอะไร
จำได้ไหมเอ่ยเราเรียนเรื่องของคำนามที่เป็นวิสามัญนามเฉพาะ
ค่ะ
ว่า
นกเอี้ยง
อ่าอย่างนี้ครับ
นกขุนทอง
คือเฉพาะลงไปในแต่ละชนิดของเขาอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับเอาละต่อไปโปรตีนสูงเนี่ยขยายขนมปังถูกไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ ถูกค่ะ
แล้วแก่นักเรียนตามชนบทเป็นอะไรเอ่ย
เออ
เออ
ขยายกริยาค่ะ
ขยายกริยาเหรอครับ
แจก แจกแก่ใครอะคะ
ถูกต้องครับ
จะมาบอกว่าขยายขนมปังก็ไม่ใช่แหละนะคะ
ครับ
อาจารย์ใจเด็ดเคยบอกแล้วว่าต้องดูความด้วย ถึงจะไม่ติดกันเป๊ะก็ตาม แจก แจกอะไร แล้วแจกแก่ใคร
แล้วนักเรียนเป็นคำอะไรล่ะครับ
นักเรียนก็เป็น เป็นคำนามค่ะ
ทำหน้าที่เป็นคิด
กรรมรองเหรอคะอาจารย์
อาจารย์พนอจำได้ไหมครับเราเคยพูดถึงกรรมสองตัว
ค่ะ
กรรมตรงและกรรมรอง
กรรมรองค่ะ
จำได้ไหมครับ
จำได้แล้ว
ตัวอย่างประโยคที่บอกว่าแม่ทำไมนะครับ
ให้นมแก่บุตร
นั่นแหละ
<laughs> ดิฉันก็แหมลืมๆอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> กรรมรองค่ะ กรรมรอง
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ้าวแจกเนี่ยไม่ใช่แจกนักเรียนแต่แจกขนมปังถูกไหมครับอ้าว
ค่ะแจกขนมปังแก่ใคร
อ่าเพราะฉะนั้นกรรมตรงก็คือ
ขนมปัง
กรรมรองก็คือ
นักเรียน
คราวนี้แล้วตามชนบทล่ะครับ
มาขยายนักเรียนค่ะ
ใช่เหรอครับ
ขยายกรรมรองค่ะ
ถูกต้องครับอ้าวสรุปว่าคณะกรรมการต่อต้านความอดอยากและขาดอาหารอันนี้ก็คือภาคประธานถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งประกอบไปด้วยตัวประธานหลักก็คือคณะกรรมการ
ค่ะ
ส่วนต่อต้านความอดอยากและขาดอาหารก็เป็นส่วนขยายภาคประธานถูกไหมครับ
ค่ะ
เอาละต่อไปจะมีกลุ่มคำกริยาอยู่กลุ่มหนึ่งก็คือได้แจกจ่ายเป็นกลุ่มคำกริยาถูกไหมฮะ
ค่ะ
แจกจ่ายอะไร
ขนมปัง
เป็นกรรมตรงของการแจกจ่ายแล้วก็อะไรเป็นกรรมรองครับ
ค่ะ นักเรียนค่ะ
นักเรียนนะครับนักเรียนเนี่ยได้รับการแจกจ่ายส่วนแจกจ่ายอะไรขนมปังเอาล่ะนักเรียนเป็นกรรมรองตามชนบทละครับ
ตามชนบทนี่ขยายกรรมรองคือนักเรียน
ใช่ครับว่านักเรียนไม่ได้อยู่ในเมืองแต่ว่าอยู่ใน
ค่ะ ชนบท
เอาละครับ
ก็มีโปรตีนสูงขยายขนมปังอีกตัวหนึ่ง
อ๋อใช่ใช่
ค่ะ
เอาละครบไหมฮะ
ครบค่ะ
นะครับอ่าเราไปข้อต่อไปเลยไหมครับ
เชิญค่ะ
อ้าว ขณะนี้ถึงเวลาที่ทุกคนต้องร่วมกันแก้ปัญหาเศรษฐกิจของชาติอย่างจริงจังขณะนี้ถึงเวลาที่ทุกคนต้องร่วมกันแก้ปัญหาเศรษฐกิจของชาติอย่างจริงจัง ยากไหมครับ
ดูเหมือนยากค่ะ แต่ดิฉันน่าจะเจอประธานนะคะ
ว่า
ทุกคน
ทุกคนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทุกคนทำอะไรครับทุกคนต้องถูกไหมครับ
ค่ะ
ร่วมกันถูกไหมครับ
ค่ะ
แก้ปัญหาถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้คืออะไรครับ
ต้องร่วมกันแก้ปัญหาเป็นกลุ่มคำกริยาค่ะ
ครับเหมือนอะไรนะครับที่เรายกตัวอย่างบ่อยๆ
ขยันหมั่นเพียรบากบั่นอะไรนะ
<laughs> มานะบักบั่นภาคเพียร
<laughs> ค่ะ
นะครับเหมือนประโยคเมื่อสักครู่นี้ก็คืออะไรครับได้แจกจ่ายถูกไหมครับ
ได้แจกจ่ายค่ะ ต้องร่วมกันแก้ปัญหา
ครับหรือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราพูดถึงอะไรนะครับวันงานปลาร้าหอมจำได้ไหมครับ
ปลาร้าหอมอยุธยาค่ะ
มีคำว่าสำเร็จลุล่วง
ลุล่วงค่ะ
ไปได้เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นกลุ่มคำกริยานะครับเอาละ
ค่ะ
ต้องก่อนแล้วก็ร่วมกันแก้ปัญหาแก้ปัญหาอะไรครับ
เศรษฐกิจค่ะ
เศรษฐกิจเศรษฐกิจเป็นกรรมถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วของชาติอย่างจริงจังเป็นอะไรเอ่ย
เป็นตัวขยายเศรษฐกิจค่ะ
แล้วอย่างจริงจังล่ะครับ
อย่างจริงจังนี่ต้องไปร่วมแก้ปัญหา
ถูกต้องครับจริงจังขยายกริยาถูกไหมครับ
ค่ะ
บอกถึงลักษณะของการแก้ปัญหาถูกไหมฮะบอกลักษณะนะครับอ้าวแล้วขณะนี้ถึงเวลาที่เป็นอะไรครับ
ค่ะ เออ ขณะนี้แก้เมื่อไหร่ ก็ต้องแก้ตอนเนี้ย
<laughs>
เพราะฉะนั้นขณะนี้ถึงเวลาที่ก็ต้องไปขยายกริยา
บอกเวลา
ต้องร่วมกันแก้ปัญหา
ครับ
เมื่อไหร่ตอนเนี้ย
ครับ
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย
ถูกต้องภาษาสมัยใหม่เขาเรียกเป๊ะครับเป๊ะ
ค่ะ
นะครับ
เป๊ะนะคะ แต่ไม่เวอร์นะคะ
อ่า <laughs> ครับ
<laughs>
ก็คือทุกคนเป็นประธานภาคแสดงก็คือต้องร่วมกันแก้ปัญหาแก้ปัญหาอะไรแก้ปัญหาเศรษฐกิจเศรษฐกิจจึงเป็นกรรมเศรษฐกิจที่ไหนเศรษฐกิจของชาติของชาติก็เป็น
เป็นส่วนขยาย
ขยายกรรมนะครับอย่างจริงจังเนี่ยไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจหรือไม่เกี่ยวกับชาติแต่อย่างจริงจังก็คือ
ค่ะ ไป ขยายกริยา
ก็คือร่วมกันแก้ปัญหาอย่างจริงจังเป็นลักษณะของการแก้ปัญหาส่วนขณะนี้ถึงเวลาแล้วหรือขณะนี้ถึงเวลาที่ก็กลายเป็นขยายกริยาบอกเวลานะครับ
ข้อต่อไปสิคะ ยาวอีกค่ะ ดิฉันอ่านให้นะคะ
ครับ
ยอดการปล่อยสินเชื่อ ยอดการปล่อยสินเชื่อ ของสถาบันการเงินต่างๆ ของสถาบันการเงินต่างๆ ให้กับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ให้กับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ มีจำนวนสูงเป็นอันดับต้นๆ มีจำนวนสูงเป็นอันดับต้นๆ ยอดการปล่อยสินเชื่อของสถาบันการเงินต่างๆ ให้กับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ มีจำนวนสูงเป็นอันดับต้นๆ เชิญอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
ข้อนี้อยู่ๆไปยอดขึ้นต้นอาจารย์พนองงไหมฮะ
นักศึกษางงเหมือนดิฉันหรือเปล่าคะ
เหรอครับ
หรือไม่งงเลย
อาจารย์พนอคิดว่ายังไงครับยอดนี่คืออะไรเนี่ยครับเนี่ย
ยอดนี่น่าจะเป็นคำนามนะคะ
เพราะอะไรครับอาจารย์พนอครับ
เพราะว่ามันน่าจะรู้ว่ามันคือตัวเลขของวงเงินใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่อาจารย์พนอบอกเนี่ยนะครับก็คือผมว่าอาจารย์ใช้ <laughs> ใช้ความรู้ความสามารถส่วนตัวไม่ได้ใช้ความรู้ทางด้านหลักภาษาแล้วมั้งครับเนี่ย <laughs> อาจารย์นึกถึงคำนามอยู่กลุ่มหนึ่งได้ไหมเอ่ยนึกให้ดีนึกให้ดีที่แสดงความเป็นหมวดหมู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน
อ๋อ
อะไรเอ่ย
สมุหนาม
สมุหนาม
ค่ะ
ถ้าผมบอกถึงกองทหารอาจารย์นึกภาพออกไหมครับ
ใช่กองทหารวงดนตรี
อ่ากองทหารวงดนตรีเนี่ยนะฮะคณะกรรมการตัวหลักของเขาจริงๆเนี่ยก็คือการปล่อยสินเชื่อทำไมการปล่อยสินเชื่อจึงเป็นคำนามอาจารย์กุณาตอบ
ก็ถ้าปล่อยมันเป็นกริยา
ถูกต้องครับ
เอาการมาแปะไว้ข้างหน้า ก็กลายเป็นอาการนาม
ก็เป็นนามถูกไหมครับ
เป็นนามแล้ว
อ่าแล้วยอดนี้ก็เป็นอะไรครับ
เป็นสมุหนามค่ะ
ถูกไหมครับ ถ้าเราจะเปรียบยอดเนี่ยเป็นสมุหนามแล้วก็เปลี่ยนคำว่าการปล่อยสินเชื่อเนี่ยเป็นคำว่าทหารอาจารย์ก็จะเห็นชัดเลยว่ายอดทหารก็คือทหารทั้งหมดอ่า
จำนวนทหาร ไม่ใช่คนชื่อยอดนะ
<laughs> ไม่ใช่ครับการปล่อยสินเชื่อของสถาบันการเงินต่างๆให้กับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ตรงนี้อาจารย์พนอว่าเขาเป็นอะไร
<chuckles> ชื่อเดียวเลยค่ะ
ชื่อเดียวอีกแล้วเหรอครับ
ชื่อเดียวเลยค่ะ
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าในธุรกิจเนี่ยมันมีหลากหลายด้านใช่ไหมคะ
ครับ
การลงทุน การโรงแรม การโน่นนี่นั่น แต่เนี่ยพออ่านจบประโยคแล้วเนี่ยทำให้ทราบว่ายอดของสินเชื่อที่ปล่อยให้กับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็คืออาคารสถานที่ก่อสร้างทั้งหลายเนี่ยบ้านเรือนอพาร์ตเมนต์โรงแรมเนี่ยมันคือชื่อก้อนนี้ค่ะ
ถูกต้องครับคือนามคำเดียวเลยนักศึกษากศนนึกตามนี้ทันไหมครับ
น่าจะทันขีดเส้นใต้หรือวงไปเลยค่ะ
อ้าว นะถ้านึกได้จริงๆแล้วแล้วก็ภาคแสดงหรือคำกริยาของประโยคนี้คืออะไรครับอาจารย์พนอ้
สั นๆค่ะ มี
มีเหรอครับ
ค่ะ
แน่ใจนะครับ
มีค่ะ
มีนะครับมีเป็นคำกริยามีก็คือยอดไงครับยอดก็คือจำนวนทั้งหมดเนี่ยมีขนาดไหนครับอาจารย์พนอ
ยอด จำนวนสูง
มีจำนวนจำนวนเนี่ยเป็นกรรมมีเป็นคำกริยาจำนวนเป็นกรรม กรรมตัวเนี้ยใช้อะไรขยายครับ
ใช้อะไรขยาย
อ่าอ่า
ใช้วิเศษไหมคะ
วิเศษคือคำว่าอะไรครับสูงเราไล่ใหม่นะครับยอดการปล่อยสินเชื่อของสถาบันการเงินต่างๆให้กับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นี่คือประธาน
สูง ค่ะ
มีเป็นคำกริยาจำนวนเป็นกรรมสูงเป็นขยายกรรมที่เหลือผมไม่บอกครับ
สูงยังไง
เออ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 
จำนวนสูงแค่ไหนอะ สูงเป็นอันดับต้นๆ
แล้วครับอาจารย์คิดว่าอย่างนั้นเลยครับอาจารย์ไม่คิดว่ามีเป็นอันดับต้นๆบ้างเหรอทำไมคิดว่าจำนวนสูงเป็นอันดับต้นๆนักศึกษาคิดตามนะครับคิดตามผมอาจารย์มนอบอกว่าเป็นอันดับต้นๆนั้นขยายคำว่าสูงแต่ผมบอกว่าอ้าวแล้วทำไมถึงไม่คิดว่ามีเป็นอันดับต้นๆล่ะ
เออ
เอออ้าวช่วยกันครับ
งงแล้วค่ะ งงแล้ว
ช่วยกัน
ช่วยกันค่ะ ช่วยกัน
ช่วยกันดู ถ้าอย่างนั้นนะฮะถ้ามีคำนี้เนี่ยเป็นคำกริยาจำนวนเป็นกรรมสูงขยายกรรมสูงแค่ไหนครับอาจารย์พนอ
สูงเป็นอันดับต้นๆ
คำตอบก็คือเป็นอันดับต้นขยายสูงถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่าขยายสูงผมหลอกให้หลงไปตรงนั้น
โอ้
เข้าใจแล้วฮะถูกไหมครับ
ดิฉันก็แกว่งไปแกว่งมาเป็นเปลยวนเลย นักศึกษาคะ
<laughs>
เรางงได้นะคะ แต่เราต้องหาที่จบ แล้วก็เอาเหตุผลมาตัดสินนะคะ
อ่า ครับ
ว่าอาจารย์ใจเด็ดชวนเราคิดโยงไปนู่นไปนี่ไปนั่น เพื่อให้เราเปรียบเทียบค่ะ
ครับ
เพื่อให้เราวิเคราะห์ได้ถูกจุดถูกประเด็นนะคะ ว่าอย่าหลง แล้วดิฉันเองก็เป็นหมักเบี้ยตัวหนึ่งเดินตามอาจารย์ใจเด็ดต๊อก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 ไปนะคะ
ครับ
แล้วอาจารย์ก็ชี้ประเด็นให้เราแล้ว จดทุกตัวเท่าที่จะจดได้สำหรับคนที่จะต้องใช้สอบ แต่คนที่ฟังเพื่อทบทวนความรู้ ก็แล้วแต่จะพิจารณานะคะแต่วันนี้คงได้แค่นี้ล่ะค่ะ
ครับ
เพราะเวลาหมดอีกแล้ว อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอม และดิฉันพนอธรรมเนียมอิน ลาวันนี้เพียงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ